สวัสดีเดือนกุมภาพันธ์ครับ เดือนนี้คงเป็นเดือนที่น้องๆม.6 หลายคนใช้ชีวิตม.6 เป็นเดือนสุดท้ายนะครับ เช่นเคยครับ พี่ลาเต้ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ แบรนด์ Admission Reality 5 EP ที่ 12 เราจะเจอกันทุกวันศุกร์เพื่ออัปเดตสถานการณ์ Admission ในรอบสัปดาห์ และไฮไลท์ของเราในวันนี้พี่ลาเต้มี 2 ข่าวเด็ดรับตรงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยกเลิกใช้คะแนน GAT PAT และเก็บตกคำตอบมาแรงสอบกสพท 57 พร้อมไปคุยกับกัปตันเบล BAR5 ที่จะมาเปิดใจความรู้สึกหลังสอบวิชาเฉพาะแพทย์ และทางเลือกแผนสำรองหากเกิดกรณีพลาดกสพท งานนี้มี 2 รุ่นพี่จาก 2 คณะชั้นนำในสายวิทย์สุขภาพ มาโต้เวทีประกอบการตัดสินใจให้ด้วย พร้อมปิดท้ายด้วยการพาไปดูความต่างระหว่างคณะสายวิทย์สุขภาพกับคณะสายวิทย์กายภาพ ว่าทั้งสองต่างกันอย่างไรในช่วงแนะกันให้ติดชัวร์ รอคอยกันมานานแล้วนะครับ ล่าสุดมีข้อสรุปออกมาแล้วครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าการรับตรงร่วมกันหรือ KU Admission ในปีนี้ มีการปรับสัดส่วนคะแนนใหม่ตามการเลื่อนสอบ GAT PAT โดยคณะที่ยังใช้คะแนน GAT PAT อยู่จะมีอยู่ 2 คณะนะครับ คือคณะมนุษยศาสตร์ใช้คะแนน PAT 7 และคณะศึกษาศาสตร์ใช้คะแนน PAT 5 ส่วนคณะอื่นๆ นอกเหนือจากนี้นะครับจะปรับให้เหลือแค่ 7 วิชาสามัญ ซึ่งน้องๆ สามารถติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากทางหน้าเว็บไซต์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เลยครับ สอบจบแต่อารมณ์ไม่จบนะครับสำหรับการสอบวิชาเฉพาะแพทย์ปีนี้ โดยในปีนี้นะครับน้องๆหลายคนบอกมาว่าข้อสอบที่นำมาออกเป็นข้อสอบเก่าเยอะมาก บางข้อเป็นของปีก่อนๆนะฮะแต่เปลี่ยนคำตอบก็มี ส่วนทางด้าน part เชื่อมโยงก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันเช่นเคยนะครับ โดยในปีนี้คำตอบมาแรงตีคู่กันมา 2 คำตอบครับระหว่าง 39 และ 40 คำตอบ เป็นอีกหนึ่งคนที่ลงสอบวิชาเฉพาะแพทย์นะครับสำหรับกัปตันเบล BAR5 ซึ่งงานนี้ครับกัปตันเบลของเราใน part เชื่อมโยงได้มาทั้งหมด 40 คำตอบ ความรู้สึกหลังสอบจะเป็นยังไง เขาจะมั่นใจหรือกังวลขนาดไหนไปติดตามกันเลยครับ
การสอบกสพทที่ผ่านมานะคะเบลรู้สึกว่า พูดไม่ออกบอกไม่ถูกคือมันก็ไม่ได้ยากหรือง่ายจนเกินไปแต่ว่าจะทำไม่ทันนะคะก็เลยทำให้พลาดซะส่วนใหญ่ซึ่งในข้อสอบชุดแรกเนี่ยเบลดูเวลาผิดด้วยก็เลยทำให้ทำไม่ทันแล้วก็ในข้อสอบชุดสุดท้ายที่มีการแชร์คำตอบกันเบลได้ประมาณ40คำตอบค่ะส่วนแบบจากที่ถามเพื่อนๆก็มีทั้ง35 39ยังไงก็รอไปดูเฉลยทีเดียวเนาะแล้วก็ ส่วนสถานที่สอบอะค่ะเราสอบที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตในภาพรวมบรรยากาศก็โอเคค่ะไม่หนาวไม่ร้อนจนเกินไปแต่ว่าคนเยอะมากแบบยิ่งเวลาออกมาเนี่ยคือกูกันออกมาเลยจากที่แบบเมื่อข้อสอบไปแล้วก็เลยทำให้แบบมึนๆเข้าไปใหญ่เลย จริงๆ ที่แรกเบลก็หวังไว้นะคะ แล้วเบลก็คิดว่าทุกคนก็หวังเหมือนกันแหละว่าคะแนนเราจะต้องถึงในคณะที่เราอยากจะเข้า แต่แบบพอทำข้อสอบจริงๆมาหวังแค่ 15% ก็พอแล้ว ถ้าเทียบจริงๆก็คือ 15% ก็น้อยมากที่จะเข้าในคณะแพทย์ศิริราช แล้วก็ตอนนี้ถ้าถามเลยก็ยังไม่พร้อมที่จะรู้ผล 7 วิชาเพราะกลัวช็อกอยู่ ลึกๆก็ คิดว่าไม่น่าจะหลุดอันดับ 4 อันดับกสพทเหมือนกัน แต่ว่าจากที่แชร์คำตอบจากเพื่อนๆแล้วก็ยังไม่มีข้อไหนถูกเลย ก็แปลว่าจินตนาการว่าถ้าเกิดหลุด 4 อันดับขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง ค่ะเบลก็ได้ปรึกษากับทางที่บ้านทางเพื่อนๆอาจารย์แล้วก็พี่ๆทีมงาน Dek-D ค่ะว่าถ้าเกิดเราหลุดอันดับ 4 อันดับกสพทแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงก็ได้ความคิดมาใหม่ก็คือเราก็รอ admission ก็ add ในคณะทันตะ แล้วก็รองลงมาคือมีเภสัชเทคนิคการแพทย์ แล้วก็วิทยาศาสตร์ ก็ถ้าวิทยาศาสตร์ก็คงไม่น่าจะพ้นเอกชีวะค่ะ ถ้าถามตอนนี้ก็คือเครียดค่อนข้างเครียดมาก ก็ได้ถามทางครอบครัวเหมือนกันว่า ถ้าเกิดเราไม่ติดเนี่ยเขาจะเสียใจไหม ก็เบลก็โชคดีที่แบบได้กำลังใจดีมาก คือทางบ้านขอให้ติดสักที่หนึ่งก็พออย่างเงี้ยค่ะ เบลอาจจะพลาดกับแพทย์ศิริราชกับการสอบกสพทในครั้งนี้นะคะ แต่ว่าเบลก็ต้องหาแผนสำรองเพื่ออนาคตของเบล แม้มันอาจจะไม่ใช่คณะในฝันที่เบลต้องการก็ตาม
หลังจากได้ฟังความรู้สึกของกัปตันเบลเชื่อว่าหลายคนคงคิดเหมือนกันใช่ไหมครับว่าเพื่อกันพลาดเราจะต้องหาแผนสำรองไว้ดีกว่า เพราะหากโชคร้ายเกิดหลุดกสพทไป จะได้เดินหน้าต่อแบบไม่เสียหลักนะครับ วันนี้แบรนด์ Admission Reality 5 ก็ได้รับเกียรติจาก 2 รุ่นพี่ 2 คณะชั้นนำซึ่งเป็นคณะยอดนิยมในกลุ่มสายวิทย์สุขภาพที่น้องๆ สามารถไปตามฝันต่อได้ในรอบ Admission กลาง ซึ่ง 2 คณะที่ว่านี้ก็คือคณะทันตแพทยศาสตร์และคณะเภสัชศาสตร์ ทั้ง 2 คณะนี้จะเรียนเป็นอย่างไร และคณะไหนเหมาะสมกับคนแบบไหนไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมเป็กครับผมนิสิตทันตแพทย์ธนศักดิ์ธรรมบันทุ นิสิตชั้นปีที่ 6 จากคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับก็เคยทำงานในด้านของการแนะแนวก็คืออย่างเป็นประธานจัดงานจุฬาวิชาการของคณะทันตแพทยศาสตร์หรือว่าใครอยากเป็นหมอฟัน แล้วก็เคยทำงานเกี่ยวกับเป็นประธานฝ่ายวิชาการองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
สวัสดีครับปอนนะครับ นักศึกษาเภสัชศาสตร์สิทธิวุฒิจตุรเมธานนท์นะครับ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ตอนนี้ดำรงตำแหน่งรองนายกสโมสรคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับ แล้วก็เคยเป็นกัปตัน Admission Reality เว็บ Dek-D ตอนปี 2 ครับ
ก็อย่างของคณะทันตะนะครับเราจะมีการเรียนแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับก็คือในส่วนแรกเนี่ยจะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานครับซึ่งเรียนคล้ายๆกับน้องๆม.ปลายนี่แหละแต่ว่าวิชาจะเข้มข้นขึ้นนะครับผมหลังจากที่เราเรียนวิทยาศาสตร์พื้นฐานเนี่ยในช่วงปี 2 ปี 3 ก็จะเป็นวิชาที่เรียกว่า pre-clinic นะครับก็จะเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพทันตกรรมมากขึ้นช่วงที่3นะครับก็จะเป็นช่วงของการเรียนคลินิกหรือว่าการจะทำคนไข้จริงนั่นเองครับในช่วงปี 4 5 6 ก็จะได้ทำทั้งคลินิกในส่วนของอุดฟันขูดหินปูนทำฟันปลอมหรือว่าคลินิกรักษาเด็กๆนะครับอันนี้ก็เป็นชีวิตการเรียนคร่าวๆในช่วง 6 ปีของการเรียนหลักสูตรทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตครับผม ในส่วนของน้องปอนเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ในส่วนของปอนก็คล้ายๆกับพี่เป็กครับก็คือช่วงปีหนึ่งจะมีการเรียนวิทยาศาสตร์พื้นฐานเนี่ยครับแต่เป็นการขมวดเอาของม.ปลายมารวมไว้ในปีเดียวนะครับส่วนของปี2นะครับก็จะเป็นการเรียนแบบขั้นบันไดนะครับเพื่อที่จะก้าวต่อไปว่าให้เป็นเราเลือกสายแล้วว่าเราจะเข้าอยู่สายเภสัชโรงพยาบาลหรือว่าสายเภสัชอุตสาหกรรมครับคือปี2กับปี3เนี่ยก็จะเรียนทั้ง2สายเนี่ยรวมกันจะเป็นเบสิกครับแล้วก็พอไปถึงชั้นปี4เราก็จะเริ่มแยกสายแล้วก็จะเป็นวิชาเฉพาะทางของ ทางแต่ละสายในช่วงปี4ปี5ปี6ครับ
ในระดับปริญญาตรีเนี่ยเราก็จะเรียนกันแต่ละสาขาเช่นจัดฟันทำฟันปลอมอุดฟันรักษาโรคเหงือกเนี่ยครับก็จะเรียนแบบเฉพาะส่วนนี้เป็นเบสิกครับแต่ว่าถ้าหากว่าจบแล้วเนี่ยคุณหมอแต่ละคนสนใจด้านไหนเฉพาะทางก็สามารถมาต่อได้ไม่ว่าจะเป็นจัดฟัน เรียนด้านอุดฟันทันตกรรมเพื่อความงามทำฟันปลอมรักษารากทันตกรรมสำหรับเด็กทันตกรรมชุมชน ทันตแพทย์ที่จบในระดับปริญญาตรีนะครับก็จะทำงานได้เฉพาะงานที่เป็นพื้นฐานเท่านั้นส่วนงานบางอย่างที่ต้องใช้ความรู้ระดับสูงขึ้นไปเช่นงานจัดฟันหรือว่างานรักษารากฟันอย่างยากทำฟันปลอมยากๆนี่ครับก็จะต้องมีการเรียนเฉพาะทางกันก่อนในระดับหลังปริญญานะครับเพื่อที่จะรักษาได้นะครับอย่างที่เพื่อนๆชอบจัดฟันกันนะครับผมส่วนใหญ่ก็ทำโดยคุณหมอที่จบเฉพาะทางก็คือจบปริญญาโทหรือว่า เขาเรียกว่าเป็นนักเรียน post grad จริงๆแล้วมีอีกหลายภาคมากถ้าสนใจไปดูได้ในเว็บคณะทันตแพทย์ตามมหาวิทยาลัยต่างๆครับผม ในส่วนของน้องปอนครับ
ครับก็ของปอนก็ อย่างที่เมื่อกี้กล่าวมาก็คือมีทั้ง ตั้งแต่ผลิตไปจนถึงสู่ประชาชนใช่ไหมครับก็จะแบ่งเป็น2สายหลักๆเขาเรียกว่าเภสัชอุตสาหกรรมแล้วก็อีกสายหนึ่งก็คือเภสัชบริบาลนะครับก็ในสายของเภสัชอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะแบ่งเป็นตั้งแต่การคิดค้นยาผลิตยาแล้วก็ ตรวจสอบคุณภาพยานะครับแล้วก็ในสายของบริบาลก็คือใน อย่างที่เราเห็นกันก็คือเภสัชกรชุมชนเภสัชกรโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าแต่ละมหาวิทยาลัยเกณฑ์ในการแบ่งก็ต่างกันไปนะครับอย่างของมหิดลก็คือจะแบ่งตอนอยู่ปี4แต่ถ้าของจุฬาก็คือจะแบ่งตั้งแต่แรกเข้าแล้วใช่ไหมครับให้เลือกเภสัชบริบาลกับเภสัชอุตสาหกรรมก็น้องๆก็ ลองไปติดตามดูนะครับในคอลัมน์ต่างๆในเว็บ Dek-D นะครับ
สำหรับคณะทันตะเนี่ยนะครับผมก็ขึ้นชื่อเรื่องของงานที่ละเอียดละออนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เข้ามานี่ส่วนใหญ่จะต้องชอบงานละเอียดละเอียดนะครับรอบคอบทำงานเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะบางทีเนี่ยงานแต่ละชิ้นที่เราส่งอาจารย์เราวัดกันเป็นไม่ถึงมิลลิเมตรเลยด้วยซ้ำครับผมนอกจากนั้นเนี่ยตลอดชีวิตการเรียนใน6ปีนะครับก็ยังต้องมีในเรื่องของความอดทนเพราะว่ากว่าจะฝ่าชีวิตการเรียนทั้งเลคเชอร์นะครับที่หนักในช่วงปี 1 2 3เนี่ยช่วงปี 4 5 6 ชีวิตคลินิกแล้วก็ชีวิตการทำแลบเนี่ยก็ หนักไม่เบาเลยทีเดียวเพราะนั้นต้องมีทั้งความละเอียดรอบคอบนะครับแล้วก็มีในเรื่องของความอดทน ครับผมก็จะเป็นคุณลักษณะหลักที่นิสิตทันตแพทย์ส่วนใหญ่น่าจะต้องมีร่วมกัน
ครับในส่วนของวิชาชีพเภสัชนะครับก็คือหลักๆเลยที่น้องๆเคยได้ยินมาก็คือเกี่ยวกับยาใช่ไหมก็จะต้องจำครับอย่างแรกเลยสำคัญที่สุดคือการจำครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเรียนรู้เรื่องของการจำมาเป็นหลักนะครับเพราะว่าอย่างพี่เองตอนเข้ามาคณะก็ไม่ได้จำเก่งอะไรมากมายแต่ว่ามันก็จะเป็น step by step ครับทางคณะเขาก็จะมีแนวทางการศึกษาแนวทางการพัฒนาผู้เรียนนะครับก็คือจนตอนนี้ก็ยังงงตัวเองเหมือนกันว่าตัวเองสามารถจำมาได้มากมายขนาดนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับและนอกจากความจำแล้วยังที่สำคัญก็คือความขวนขวายครับเพราะว่าความรู้ทางเภสัชเนี่ยครับมีการก้าวหน้าตลอดเวลานะครับ
อย่างข้อดีนะครับผมก็เป็นคณะที่เราจะได้ทั้งเรียนในส่วนของเนื้อหาด้วยแล้วก็ยังได้เรียนในส่วนของการฝึกปฏิบัติด้วยนะครับก็จะเหมาะสำหรับใครก็ตามที่แบบชอบงานฝีมืออะไรเงี้ยนะครับก็จะเปิดโอกาสให้เราได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่แล้วในส่วนของน้องปอนเป็นไงบ้างครับ
ครับก็ข้อดีของคณะปอนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องยาเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับก็คือเราได้เรียนรู้เรื่องยาใช่ไหมแล้วก็ทุกคนในชีวิตประจำวันรอบตัวเราเขาก็ได้ใช้ยาอยู่ ก็คือเราได้นำความรู้ที่เราได้เรียนรู้สดๆเนี่ยไปใช้ได้ทันทีเลยแล้วก็เรายังมีการบอกเล่าสู่กันฟังให้แก่น้องๆพี่ๆที่เขากำลังใช้ยาได้อยู่เหมือนกันครับ
ได้เปรียบอีกคณะตรงไหนน้องปอนว่าไงดีครับ
ปอนก็ว่าคิดว่ามันไม่ถึงกับได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบนะครับเพราะว่าเราทั้งคู่ต่างก็เป็นสายวิชาชีพใช่ไหมครับแต่ละคนก็ต่างมีความเฉพาะทางแต่ละด้านอย่างของปอนเป็นเรื่องของยาของพี่เป็กก็จะเป็นเรื่องของ
การทำฟัน
ใช่
ครับ
ซึ่งของปอนเองจะให้อยู่ดีปอนไปทำฟันผู้ป่วยปอนก็ทำไม่ได้ครับแล้วก็ถ้าปอนปวดฟันแบบนี้ปอนไปกินยาเองอาจจะหายชั่วคราวแต่ว่าก็ไม่ได้หายถาวรครับก็สุดท้ายก็ต้องไปอาศัยพี่เป็กในการช่วยเหลืออยู่ดีเหมือนเราต่างเติมเต็มกันครับ
ใช่ครับผมคือเราต่างมีบทบาทของตัวเองเนาะครับผมแต่ว่าเราทั้งสองคนต่างช่วยเติมเต็มในส่วนของการดูแลสุขภาพของประชาชน ก็อย่างของคณะทันตะนี่ครับแต่ละมหาลัยอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของสัดส่วนการรับแต่อย่างที่จุฬาก็คือประมาณรับแอดมิชชั่น20 คนครับแล้วก็คะแนนแอดมิชชั่นที่ใช้เนี่ยครับก็จะเป็น 50% เป็น o-net แล้วก็ GPAX เนาะทุกคนคงจะทราบแล้วก็ส่วนที่สัดส่วนอีก 50% ที่เหลือนะครับก็จะเป็น GAT 20% เป็น PAT 1 10% แล้วก็ PAT 2 อีก 20% ครับทางเภสัชเป็นไงบ้างครับ
ก็ทางเภสัชก็ในส่วนของ GPAX แล้วก็ o-net ก็จะเหมือนกันกับทางทันตะนะครับแต่ว่าจะต่างกันตรงสัดส่วน gat pat นะครับก็คือ gat นี่จะใช้ 10% แล้วก็ pat 2ใช้ 40% ครับ
จริงๆมีเพื่อนหลายคนที่อยากเรียนหมอนะครับแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วรวมๆแต่ละปีประมาณปีละคน2คนเท่านั้นครับผมสำหรับที่จุฬานะครับ ครับผม
ครับผมในส่วนของปอนถ้ามาปี3แบบนี้ครับก็จะไม่ซิ่วกันแล้วครับก็ส่วนใหญ่จะไปอยู่กันตอนปี1นะครับก็คือจะมีอยู่ประมาณไม่ถึง10คนครับแต่ก็จะมีออกไปเรียนคณะอื่นด้วยก็มีครับจะเช่นแบบคณะสถาปัตย์หรือว่าบัญชีนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเรียนไม่ไหวด้วยแล้วก็อาจจะพอเรียนมานานๆแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ทางของตัวเองก็จะมีแยกย้ายกันไปครับ
อาจจะค้นพบทางที่ชอบแล้ว
ใช่
ใช่เป็นคณะอื่นแน่เลยอะไรอย่างนี้
จริงครับมันต้องทดลองเรียนกันไปแหละครับเรื่องอย่างนี้
ใช่ครับเพราะว่าศึกษาก่อนเนี่ยก็คือรู้ในระดับหนึ่งอย่างไปเข้าค่ายก็รู้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับพอมาสัมผัสจริงๆก็จะได้สัมผัสมากขึ้นอ๋อมันใช่สิ่งที่เราชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ก็โดยทั่วๆไปครับส่วนใหญ่จบไปเป็นทันตแพทย์ครับผมแต่ว่านอกจากทันตแพทย์แล้วเนี่ยก็ยังมีบางส่วนที่ไปเป็นอาจารย์นะครับบางส่วนไปเป็นนักวิจัยอยากทำได้หรือว่าบางท่านก็ทำงานเป็นทันตแพทย์ในเอกชนบ้างในรัฐบาลบ้างนะครับผม
ครับก็ในส่วนของปอนเองนะครับก็คือ ถ้าถามถึงว่าจบไปทำอาชีพอะไรได้บ้างนะครับก็ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยเรื่องของขั้นตอนการ คิดค้นยานะครับก็เราจะเรียกกันว่า R&D ก็คือในการขั้นตอนหา สรรพคุณของสารนี้ว่าเราจะเอามาทำเป็นยาอะไรใช้รักษาอะไรรวมทั้งสมุนไพรด้วยก็จะอยู่ในขั้นตอนนี้เขาเรียกว่า R&D นะครับแล้วก็ในขั้นตอนการผลิตยาก็จะเป็นทำงานอยู่ในโรงงานรวมทั้ง ในโรงพยาบาลก็สามารถผลิตยาได้เหมือนกันอย่างเช่นยาเตรียมสำหรับผู้ป่วยเฉพาะรายนะครับหรือว่าหลังจากที่เราคิดค้นยาแล้วผลิตยาแล้วก็ยังมีในส่วนของขั้นตอนการกระจายยาสู่มือประชาชนนะครับก็คือในส่วนของ ผู้แทนยาแล้วก็เภสัชกรที่อยู่ตามโรงพยาบาลนะครับผู้แทนยาทุกคนอาจจะงงว่ามันคืออะไรนะครับก็คือเภสัชกรที่ทำงานอยู่ในบริษัทยานะครับที่ทำหน้าที่ในการนำยาตัวใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยสรรพคุณใหม่ๆไปเสนอแก่หมอในโรงพยาบาลรวมทั้งพยายามให้หมอได้ลองใช้ยาตัวนี้กับคนไข้เพื่อ แนวทางในการรักษาที่จะสมบูรณ์สำเร็จยิ่งขึ้นในโรคนั้นนะครับในของเภสัชที่อยู่ตามร้านขายยาที่ทุกๆคนเห็นก็คือจะคอยอยู่ตามชุมชนออกตามชนบทนะครับแล้วก็คอยให้คำปรึกษา consulting ต่างๆแก่ประชาชนนะครับและรวมสุดท้ายก็คือยังมีสายประกันคุณภาพทำงานกับทางอย.นะครับก็คือคอยประกันคุณภาพยาอาหารและยานะครับ
ก็จริงๆจะมีคล้ายๆการลืมเสริมไปเมื่อกี้ยังมีในเรื่องของทันตแพทย์ที่อยู่ในชุมชนก็คือมีทำงานกับชาวบ้านเหมือนกันหรือว่ายังมีบางส่วนที่อยู่ในกองทันตะของกระทรวงสาธารณสุขก็ดูแลเรื่องนโยบายก็ดีหรือว่าคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ
ครับจะคล้ายๆกัน สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับกำลังมองคณะทันตะอยู่นะครับผมก็จริงๆพี่ก็จะบอกว่าคณะนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคณะนะที่เราจะได้ใช้ความสามารถของเราในการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวเราได้ถ้าน้องๆคนไหนสนใจก็สามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากค่ายจากในเว็บ Dek-D เองก็ดีนะครับหรือว่าค่ายต่างๆหรือว่างาน Open House เป็นต้นครับในส่วนของน้องปอนเป็นไงบ้างครับ
ครับ ส่วนของปอนะครับก็คือเบื้องต้นก็น้องๆคนไหนฝันอยากจะเป็นอะไรก็ พี่ปอว่าน้องๆทำมันให้เต็มที่ครับพี่ว่ามันคงไม่คลาดเคลื่อนจากความหวังของเรามากหรอกครับแต่ถ้าน้องๆสงสัยในวิชาชีพเภสัชตัวพี่เองพี่ก็คิดว่าวิชาชีพเภสัชเนี่ยครับก็คือวิชาชีพที่ใช้ความรู้ในการช่วยเหลือผู้คนนะครับเรามีความขวนขวายพยายามหาความรู้ใหม่ตลอดเวลาแล้วก็เรามีความตั้งใจจริงๆเพื่อที่จะช่วยเหลือทุกๆคนนะครับก็ถ้าน้องมีความรู้สึกแบบเดียวกันกับพี่อยากจะช่วยเหลือทุกคนน้องๆมีความตั้งใจนะครับพี่ก็ยินดีต้อนรับน้องๆมาเรียนคณะเภสัชด้วยกันนะครับเรามาร่วมกันผลิตเภสัชกรคุณภาพเข้าสู่สังคมไทยกันนะครับ
ครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะสิ่งที่เราสองคนอยากจะฝากนะครับก็คือว่าอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยค้นหาตัวเองให้เจอก่อนนะครับว่าชอบอะไรครับผมไม่ว่าข้อมูลแหล่งข้อมูลต่างๆมีเยอะแยะเนาะไม่ว่าจะเป็นจากเว็บไซต์หรือว่าจากพี่ๆ
ใช่ครับ
ครับผมที่เรารู้จักกันก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลได้อยากให้เช็คให้ชัวร์ว่าตัวเองชอบอะไรเพราะว่าการคิดมากของเราในวันนี้ครับก็คือ มันแลกกับชีวิตอีก 40-50 ปีข้างหน้าที่เราจะอยู่กับมันไปทั้งชีวิตแต่ว่าถ้าเข้าไปเรียนในสิ่งที่คะแนนถึงแต่ว่าถ้าตัวเองไม่ได้ชอบจริงๆน้องก็จะต้องทุกข์ไปตลอดช่วงเวลาที่เรียนทั้งหมดจนถึงการทำงานของน้องก็เป็นได้เพราะนั้นหาตัวเองให้พบแล้วก็สู้ต่อไปไม่ว่าจะต้องซิ่วหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้อยู่ในสิ่งที่ตัวเองรัก
ใช่ครับ
ครับแล้วก็มีความสุขกับการทำงานในชีวิตต่อไป แล้วก็คุณค่าของเราไม่ได้อยู่แค่เราจะได้อะไรแต่ว่ามันคือคุณค่าที่เราได้ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นด้วย
สอบติด
ครับ
ครับก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับในช่วงเวลานี้ก็เข้าใจว่าทุกๆคนคงเครียดแหละครับแต่ก็สู้ๆทุกคนนะครับ
ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆที่อยากสอบเข้าคณะในกลุ่มสายวิทย์สุขภาพ วันนี้พี่ลาเต้จะพาไปเคลียร์ข้อสงสัยที่ถามกันมาทุกปี กับคำถามที่ว่าคณะสายวิทย์สุขภาพ และคณะสายวิทย์กายภาพต่างกันอย่างไร งานนี้มีเก็งคะแนนแอดมิชชั่นในคณะสายนี้ให้ได้ดูกันอีกด้วยนะครับ ไปติดตามกันได้เลยกับพี่แป้งในช่วงแนะกันให้ติดชัวร์
สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วง แนะกันให้ติดชัวร์ หลังจากที่กัปตันเบลได้ไปสอบกสพทมาแล้วพบว่าอาจจะไปไม่ถึงฝันก็ได้ เนื่องจากความสับสนของข้อสอบ และตั้งแต่แชร์คำตอบมา กัปตันเบลของเราก็ยังไม่ตอบตรงกับกัปตันคนไหนเลย ก็เลยกลับมาปรึกษาพี่ๆเว็บ Dek-D ว่า ถ้าสมมุติหลุดกสพทจะทำยังไงต่อดี โดยแผน 2 ของกัปตันเบลก็ยังอยู่ในสายวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะ แต่น้องๆรู้กันหรือเปล่าคะว่า สายวิทยาศาสตร์สุขภาพคืออะไร แล้วทำไมต้องมีคำสร้อยเป็นสุขภาพด้วย จริงๆ แล้วสายวิทยาศาสตร์แบ่งออกเป็น2สายค่ะ คือวิทยาศาสตร์สุขภาพ และวิทยาศาสตร์กายภาพ วิทยาศาสตร์สุขภาพคือ คณะที่เรียนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตค่ะ เช่น คณะแพทยศาสตร์ ทันตแพทย์ เภสัช พยาบาล การแพทย์แผนไทย สัตวแพทย์ สหเวช สาธารณสุข เทคนิคการแพทย์ ทัศนมาตรศาสตร์ เป็นต้นค่ะ ส่วนวิทยาศาสตร์กายภาพก็คือ คณะที่เรียนเกี่ยวกับสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ เช่น คณะวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ ทรัพยากรธรรมชาติ เป็นต้นค่ะ ถ้าน้องๆสังเกตกันดีๆ จะเห็นว่า คะแนนของสายวิทยาศาสตร์สุขภาพจะค่อนข้างสูงแทบทุกคณะเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคณะฮิตที่น้องๆอยากเรียนกันมาก แล้วก็เป็นคณะสำรองสำหรับคนที่พลาดจากกสพทมาด้วย ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่านี่คือความจริงของคนที่อยากเรียนสายวิทย์สุขภาพ แต่ถ้าไม่มีคณะไหนที่คะแนนถึงแล้วจริง ๆ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกคณะทางสายวิทยาศาสตร์กายภาพค่ะ ซึ่งก็คือคณะวิทยาศาสตร์ ปิดท้ายอันดับ 4 ในรอบแอดมิชชั่นกลาง เนื่องจากว่าเป็นคณะที่คะแนนสามารถไปถึง และได้ทบทวนความรู้ในสายวิทย์คณิตที่เรียนมาในสมัยม.ปลายด้วย เพื่อเตรียมตัวสอบในรอบกสพทใหม่ครั้งหน้า จะทำให้เห็นว่าในคณะวิทยาศาสตร์หลายมหาวิทยาลัยนั้นคะแนนเหวี่ยงมากค่ะ ใครที่อยากเรียนคณะวิทยาศาสตร์ก็ต้องดูคะแนนกันดีๆนะคะ อย่าเพิ่งดูปีสุดท้ายปีเดียว เพราะว่าอาจจะพลาดได้ค่ะ การสอบกสพทก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ลุ้นผลกันอย่างเดียวแล้วค่ะว่าจะติดหรือไม่ติด และถ้าติดจะติดอันดับไหน ย้ำอีกครั้งนะคะว่า คณะทันตแพทยศาสตร์ยังมีรับเพิ่มในรอบแอดมิชชั่นกลางอยู่ค่ะ แต่คณะแพทยศาสตร์ไม่มีแล้ว ใครที่หวั่นๆอยู่ก็หาแผนสำรองกันด้วยนะคะ พี่แป้งก็ขอให้น้องๆโชคดี ติดกันตั้งแต่รอบกสพทกันเลยละกัน เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็รอลุ้นผลไปพร้อมกันเลยค่ะ
และทั้งหมดก็เป็นคลิปบรรยากาศของเราในวันนี้นะครับ เชื่อว่าคนที่ไปสอบวิชาเฉพาะแพทย์มา คงจะได้รับกำลังใจและเส้นทางตามความฝันไปแบบเต็มๆ งานนี้ตราบใดที่ผลยังไม่ออกเราก็ต้องมีความหวังนะครับ แล้วกลับมาติดตามแบรนด์ Admission Reality ได้ใหม่ในวันศุกร์หน้า สวัสดีครับ